สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aries J ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการ ตอบรับสำหรับคลิปแรกนะคะ ก็เป็นการสนับสนุน ก็เป็นการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิ K9 นะคะ แล้วก็วิธีการประกอบเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ซึ่งในสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้นะคะ เจ้าตัวเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยก็เป็นอะไรที่มัน สำคัญแล้วก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ เขาจะมา support ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันเลย คือตัวนี้ เรามีโอกาสได้ซื้อมานะคะ เพื่อที่จะใช้ใน ที่ทำงาน และทีนี้ตอนแรกนะคะ เราก็ หาวิธีที่จะประกอบเจ้าตัวเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วมันประกอบยากมากนะคะ เฮก็เลยไปหาวิธีมาดูอ่านจาก ใบโบชัวของเขานะคะ ก็ได้วิธีการ ประกอบเครื่องวัดอุณหภูมิ มา แบบนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะมาให้ดูก่อนว่าตอนซื้อมาแกะกล่องมาเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ หน้าตาแบบนี้ได้ตัวเครื่องวัดอุณหภูมิมาแล้วก็ได้ขาตั้งมานะคะ นี่เลยนะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิกล่องจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนประกอบของเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ก็จะมี อะไรบ้างมาดูกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะตัวเครื่องวัดอุณหภูมิ ตรงนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ พื้นหลังห้องเนี่ยอาจจะมีความสกปรกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตัวเครื่องมาเป็นโบชัวนะคะ มีโบชัววิธีประกอบของเขานะ วัดว่าตัวเครื่องวัดอุณหภูมินี้สามารถวัดแล้วก็ปรับอะไรได้บ้างนะคะ ค่ะ ที่ให้มาที่เห็นคร่าวๆวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในกล่องเครื่องวัดอุณหภูมิที่เราแกะกล่องมานะคะ มีตัวฐานวางนะคะ ตัว กรอบนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องฐานวางสีดำนะคะ ตัวกรอบสีขาว แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยตัวใหญ่นี่นะคะ ให้สาย USB มา แล้วก็หัวอะแดปเตอร์นะคะ ตัวหนีบ2ตัว แล้วก็ตัว น็อตมาด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูวิธีประกอบเครื่องวัดอุณหภูมิกันนะคะ ก็สับสนพอสมควรเหมือนกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นวิดีโอไว้ให้นะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยจะขอก้มมองรูปภาพพร้อมด้วยประกอบไปด้วยแล้วกันนะคะ เปิดกล่องมาเลยนะคะ ดูอันดับแรกดูส่วนประกอบก่อนนะคะ ตัวหนีบ2ตัวนี้นะคะจะใช้ฐานแยกจะใช้ฐานนะคะฐาน 2A จำนวน 4 ก้อนนะคะ มีส่วนประกอบตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องวัดอุณหภูมิ ตัวเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ จะมีปุ่มปิดเปิดค่ะ แล้วก็ตัวปรับว่าเราจะใช้ระบบองศาเซลเซียสหรือว่าองศาฟาเรนไฮต์นะคะ อันนี้เป็นตัวใส่ เจลแอลกอฮอล์นะคะ ใส่ถังนี้ได้เลยนะคะ นี่ตัวเราสามารถดูได้ว่าเจลแอลกอฮอล์เนี่ยเราใส่ได้เยอะแค่ไหนแล้ว ด้านตรงนี้นะคะก็จะเป็นหัวใส่ ช่องใส่ฐานนะคะ ฐาน 2A จำนวน 4 ก้อนนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวเรียกว่าอะไรอะตัวกรอบหลังมันเหรอ ตัวที่จะเป็นฐานข้างหลังนะคะ เอาตัวเครื่องมาใส่ตรงนี้มีที่หนีบข้างบนข้างล่างข้างบนนะคะ ข้างล่างไม่มีอะไร ตัวฐานตรงนี้นะคะ เราจะเอามาใส่ตัวที่เพิ่งจับมาเมื่อกี้นะคะ ฐานรองนะคะ นี่ใส่แบบนี้เลย ตัวหนีบให้มา2ตัวค่ะ ตัวหนีบให้มา2ตัว นี่ตัวแรกจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวหนีบนะคะ อันนี้ตัวน็อตนะคะ เผื่อใครอยากจะติดกับผนังแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้เลย ต่อไปอะแดปเตอร์และสายค่ะ อะแดปเตอร์และสาย หัวอะแดปเตอร์เนี่ยจะเหมือนสายชาร์จโทรศัพท์ของเราเลยนะคะ น่าจะใช้แทนกันได้นะคะ นี่สายยาวมากเลยนะคะ เอาละค่ะทีนี้มาดูวิธีประกอบกันนะคะ ว่าจะประกอบยังไง ซึ่ง ตอนได้มาแรกๆคือประกอบยากมาก เราเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยให้หยิบตัวหนีบตัวหนึ่งนะคะ ขึ้นมาวางข้างหน้า อันนี้ถือว่าเป็นข้างหน้านะคะ มันจะมีรูรับ2ตัวให้ใช้ตัวหนีบดันลงไปเลยเห็นไหมคะ มันจะเข้าล็อกกันพอดีเลยค่ะ นี่ เช็คให้ชัวร์นะคะ ว่าเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เสร็จไปหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัว เครื่องนะคะ เห็นข้างหลังไหมคะ จะเป็นช่อง ใช่ค่ะ ข้างหลังจะเป็นช่อง แล้วก็เอามาใส่กับตัวที่ตัวหนีบของเรานะคะ ด้านหลังจะมีตัวรับด้วยนะคะ เอาตัวช่องของตัวเครื่องใส่ตัวรับที่เป็นตัว ครอบนะคะ นี่พอดีเลยเห็นไหมคะ นี่ใส่ง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นตัวล็อกกันนะคะ โอเค เรารู้วิธีใส่แล้ว ทีนี้มาดูช่องนี้นะคะ ช่องนี้เป็นช่องใส่ถ่าน เราใส่ถ่านขนาด 2A ใส่ถ่านขนาด 2A จำนวน4ก้อนนะคะ ดูนะคะ มันจะมีขั้วบวกขั้วลบให้เราเช็คให้แน่ใจนะคะ เอาดู นี่ เห็นไหมคะ ค่อนข้างจะใส่งงนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวฐานหลังจากนั้นเราก็เอาฝาปิดเข้าไป ปิดให้เข้าล็อกนะคะ มันจะ สับสนอยู่นิดนึง แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยด้วยนะคะ กดเข้าไป เห็นไหมคะ สายเก็บให้เรียบร้อย ตัวล็อกปิดน็อตทำให้แน่นนะคะ หมุนให้แน่นเลย นี่เราก็จะได้มา เรียบร้อย อันนี้เป็นเลือกเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเราจะปรับสามารถปรับปุ่มล่างได้เลย อันนี้ฟาเรนไฮต์ องศาฟาเรนไฮต์ นี่นะคะ ตัวปรับ มี2ระบบค่ะ องศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์นะคะ นี่เรียบร้อย อุณหภูมิปกติค่ะ ตัวนี้ระบบเป็นภาษาไทยนะคะ
อุณหภูมิปกติ
เรียบร้อยตัวเครื่อง เห็นไหมคะ ประกอบง่ายมากเลย ก็ทดสอบระบบ เอาจนมั่นใจนะคะ ทดสอบดูว่ามัน เรียบร้อยหรือเปล่านะคะ นี่ตัวฐานวางตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปตอนแรกช่องนะคะ ให้มันเข้าล็อก นี่สำหรับการประกอบตัวเครื่องนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปต่างๆให้ดูนะคะ ทีนี้มาดูตรง ขาตั้งนะคะ
อุณหภูมิปกติ
ระบบภาษาไทยค่ะ ขาตั้ง นี่ขาตั้งนะคะ อันนี้คือดูขนาดขาตั้งนะคะ นี่ ขาตั้งก็มีขนาดยาวระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนตัวสูงคือสามารถวัดหน้าผากปรับวัดหน้าผากได้ปกตินะคะ จะมีลักษณะให้ เราดึงกลางออกมาได้เลยนะคะ นี่ยืดได้ยาวเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น1ชุดที่ได้มาทั้งหมดที่เราได้ สั่งมานะคะ วิธีการใช้ก็คือเอาตัวเนี้ยมาใส่กับขาตั้งคือพื้นที่มันน้อยนะคะ
อุณหภูมิปกติ
แล้วก็ปิดถ้าใส่แล้วก็ปิด เสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาฐานออกอะไรนะคะ ทีนี้ ตอนที่เราประกอบเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ ตัวหนีบอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะทุกคนรู้ไหมคะว่ามันใส่ไงเดี๋ยวเราจะมา อธิบายให้ดูนะคะ ตัวน็อตตัวหนีบข้างตรงข้างหลังตัวครอบมันนะคะ ก็จะมีด้านบนกับด้านล่างถูกไหมคะ ทีนี้ด้านล่างเนี่ยเราใส่ข้างหน้า ตัวหนีบอีกหนึ่งตัวเราจะเอามาใส่ข้างหลัง เพื่อที่จะประกอบกับขาตั้งนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะ นี่นะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะหงายตัวหนีบขึ้นแล้วก็ เสียบลงไปจากด้านบนลงล่างนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวจะรูปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังขึ้นให้ดูนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือตัวหนีบที่จะมา ถ้าเกิดว่าเอาติดกับขาตั้งจะได้ลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องเอาไปติดกับตัว ครอบเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็เอามาหมุนเข้ากับขาตั้งนะคะ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวน็อตตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไป ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเอาใส่ ขาตั้งนะคะ สามารถเสียบกับพื้นหรือว่าผนังบ้านได้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนี้เราไม่ใช้นะคะ เพราะเราใช้กับตัว ขาตั้งนะคะ เพราะว่าการใช้งานของเราจะมีการเคลื่อนย้ายนะคะ ใช้ในที่ทำงานนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการประกอบแล้วก็การใช้เครื่องวัดอุณหภูมิ K9 นะคะ ที่เราก็สั่งมาจาก Shopee นะคะ ตรงนี้ขออนุญาตไม่บอกนะคะว่าสั่งมาจากร้านไหน เพราะว่าเราก็ไม่ได้สปอนเซอร์เข้ามานะคะ ราคาอยู่ที่ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดช่วงนี้ก็น่าจะปรับราคาลงแล้ว เพราะว่าก็มีขายทั่วไปนะคะ บางร้านก็จะถูกบางร้านก็จะแพงนะคะ แล้วก็ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาแชร์ประสบการณ์การแกะกล่องเครื่องวัดอุณหภูมิ K9 นะคะ ก็เครื่องนี้นะคะก็ถามสำหรับเรานะคะก็ มีไว้ก็ดีระดับหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ซึ่งในสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้ อะไรที่มันทำให้เราปลอดภัยมั่นใจเนี่ยก็ต้องทำไว้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมานะคะ ก็จะพยายามทำ ผลงานให้ได้ออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะยังคอยสนับสนุนกันอยู่นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วอย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย